สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบพาทุกคนมาดูบ้านแฝดนะคะ โครงการ Golden Neo อ่อนนุชพัฒนาการที่ตั้งอยู่ซอยอ่อนนุช 65 นะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากๆค่ะ ต้องบอกว่าเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนอ่อนนุช ถนนศรีนครินทร์ ถนนพัฒนาการนะคะ และยังเชื่อมต่อไปถนนวงแหวนกาญจนาภิเษก ถนนมอเตอร์เวย์พระราม 9 ค่ะ ใกล้กับแอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้างนะคะ ใกล้วงแหวนรอบนอก ใกล้ทางด่วนพระราม 9 ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์ ใกล้ซีคอนสแควร์นะคะ ใกล้ธัญญาพาร์คพาราไดซ์นะคะ หลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแฝดนะคะ เนื้อที่ดิน 36.4 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 134 ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านที่ไม่ได้มีอะไรตรงไหนที่บิ้วอินเลยนะคะ ซึ่งเจ้าของใหม่เนี่ยก็สามารถตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ ภายในบ้านจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ บ้านแฝด โกลเด้น นีโอ อ่อนนุชพัฒนาการ ซอยอ่อนนุช 65 นะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ บ้านยังไม่เคยบิ้วอินเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพื่อนัดเข้าดูบ้านหลังนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ